สวัสดีครับผม สวัสดีวัยรุ่น เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาอยู่ กับช่างต้อมเพชรบุรีเช่นเคยนะครับ ร้านซ่อมรถนะครับผมโรงกลึง วัยรุ่นนะครับผม นี้วันนี้เรามาซ่อมฝาสูบกันนี่ ของใครใช้รุ่นไหน เกียวหัวเทียนรูดจัดได้นะครับ เชื่อมนอกในให้เต็มเลยนะครับนี่ บ่าเดิมถ้าเป็นฝาเดิมบ่าจะไม่ร่อนนะถ้าเป็นฝาที่ทำมาบางฝาก็ร่อนบางฝาก็ไม่ร่อน แต่อันเนี้ยเชื่อมไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับไม่หลุดนะ ก็ตัวนี้ จับเข้าแบบ แบบนี้เราก็ สร้างขึ้นมานะครับผม สร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็ ใส่แบบเสร็จปุ๊บ นะครับ ล็อกน็อตก่อนสักหนึ่งตัว กันลูดนะครับกันหลุด ล็อกหนึ่งตัว ล็อกตำแหน่งบนเลย นะครับผม เอาตรงที่ว่า ยึดใกล้หัวเทียนมากที่สุดนะครับเราจะเจาะตรงนี้เราก็ยึดตรงนี้เลยนะครับนี่ อ่ะยึดติดติดไว้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก อ่าต่อไปก็นะครับ ก็ขออภัยชนกล้องนะครับ หา center ของมันก็คือ ฝาเนี่ย ถ้าเป็นวาล์วแต่งวาล์วโตมันจะต้องขยายใช่ไหมครับ ขยายเยื้องรูหัวเทียน เพื่อที่จะหลบมุมวาล์วที่องศาใหญ่ขึ้นเยอะขึ้น นะครับแต่ว่าฝาตัวเนี้ย เป็นฝานะครับ ของเดิมนะอ่าของเดิม เราก็ไม่ต้องเยื้องเอาตำแหน่งเดิมมันนะครับมันจะได้ใช้งานใกล้เคียงกับของเดิมนะ ถ้าเราถ่างออกมากเดี๋ยวไปชนหัวลูกสูบบ้างนะครับเดี๋ยวไฟแก่เกินอะไรเงี้ย มันก็มีส่วนนะ แบบว่าหัวเทียมใกล้ชิดลูกเกินเนี้ยไปชิดกับลูกสูบเกินเนี้ย ไฟมันก็จะแรงนะครับผม แล้วคาบูเดิมน้ำมันน้อยอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมันจะแห้งวิ่งแล้ว สึกหรอง่ายครับลูกสูบ หลวมง่ายครับต้องฟิตเครื่องบ่อยอีกนะ ถ้าเกิดว่าหดเข้าใกล้ไปเดี๋ยวหัวเทียนแฉะดำอีก นะครับตำแหน่งหัวเทียนเนี่ยก็สำคัญมากเลยนะครับ รวมถึงใช้สั้นใช้ยาวด้วยเบอร์หกเบอร์เจ็ดด้วย นะมันก็จะวิ่งต่างกันแหละนะครับผม ทีนี้เราก็นะครับจะเอาฝาเดิมนะครับ ของเวฟนะครับผม ฝาเดิมของมันนะครับนี่ครับ ฝาเดิมบ่าเดิม นี่ นี่ มาเป็นแบบนะครับนี่ เพื่อที่จะได้รู้ว่าศูนย์กลางมันอยู่ตรงไหน มันควรจะเจาะ ลงไปประมาณไหนนะครับ ก็จะตรงกับของเดิมแน่นอนนะครับอันนี้ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าซ่อมแล้วเกี่ยวเทียนจะเบี้ยวจะเป๋จะเซไปไหนนะครับนี่ครับ อ่า เข้าตำแหน่งเดิมเด๊ะๆนะครับผมการันตีได้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ สำคัญเลยนะครับเราถึงได้ทำนะครับ แบบขึ้นมาเพื่อที่จะยึดฝานะครับ ปกติถ้ามันไม่ค่อยแบบว่าสำคัญเท่าไหร่ นะครับเราก็ เอาปากกาคีบก็ได้ฝาเนี่ย <laughs> นะครับ เออแล้วเอียงองศาก็ได้นะครับผมแต่เนี่ยมันสำคัญจริงๆนะ ที่สำคัญนะถ้าเราเจาะผิดเนี่ย <laughs> มันจะไปกินบ่าวาล์วเลยเพราะวาล์วเดิมมันเล็กมากนะอยากจะบอกเลย นะครับพื้นที่มันน้อยนะครับ นะครับเราก็เจาะลงไปก่อนนะครับ เจาะเพียวๆเลยนะ นี่ เจาะเพียวๆเลยนะครับ หยอดหน่อยครับการติดดอก การความร้อน อ่านี่ครับ ได้แล้ว หนึ่งรู ขนาด เก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็นะครับจะทำการ ทำบ่านะครับ หรือว่าทำที่รองหัวเทียน นะครับผมก็คือ จะทำให้หัวเทียนมันนั่งได้อะเรียบสนิทอะนะครับผมก็คือเรียกว่าอะไรไม่รู้นะผมเรียกว่าบ่าหัวเทียนแล้วกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเป่าลมออกก่อน จะได้เห็นครับ เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ ต่อไปผมก็จะทำบ่า บ่านั่งรับกับหัวเทียน หัวเทียนเขาจะมีแหวนอลูมิเนียมมาไว้ขันเวลานั่งนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ยันทุก ทุกทางอ่ะ เวลาติดเครื่องแล้วลมอัดมันจะรั่วซึมได้นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับ ต้องทำบ่ารับให้ดีเลย จืด เสร็จแล้วเหมือนง่าย ครับนี่นี่นี่เห็นไหม อ่าพอได้อย่างนี้แล้วนะครับ พอได้อย่างนี้แล้ว ต่อไปนะครับก็เหลือเกลียวดิ นะครับ เกลียวนี่ก็สำคัญนะ วันนั้นผมก็รีบด้วยแหละ ไปหยิบนะครับ อันนี้มัน เอ็ม สิบ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ ไปหยิบ เอ็ม สิบ คูณ หนึ่งจุดสองห้า ใส่เข้าครับ เอาไปถึงลูกค้าบอกว่า โอ้โห เอาน็อตไอ้นี่ เอาน็อตเครื่องใส่ได้เลยครับ แต่หัวเทียนใส่ไม่ได้คนละเกลียวกันลูกพี่ก็ว่า <laughs> ถ้าผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม หัวเทียนเนี่ยมันมีเกลียวหยาบเกลียวละเอียดอีกนะครับผม ถ้ารถโดยทั่วไปเวฟแบบนี้นะ มันก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหม สิบคูณ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเป็น ซี จี เจ เอ็กซ์ อะไรพวกนั้นอ่ะ ไอ้รถอะไรสูบตั้งสมัยก่อนอ่ะ นะ เกิดไม่ทัน สี่จังหวะยุค เก้าสิบ อ่ะ ไอ้พวกนั้นอ่ะ เกลียวก็จะเป็นเกลียวหยาบอีกนะ หัวเบลเลอร์เลยเกลียวหยาบ นะครับ แล้วก็ ทำได้ทุกขนาดแหละนะครับ แต่ว่า เอาขนาดง่ายๆเลยคือ เอาที่ แถวบ้านมีขายแล้วกัน เอาที่มันหาซื้อง่ายๆแล้วกันนะครับผม ถ้าไปทำไอเบอร์หัวเทียนเกลียวหัวเทียนที่มันหาซื้อยากอ่ะ เดี๋ยวเวลาไปวิ่งบอร์ดที่อื่นอ่ะ จะหาซื้อไม่ได้ซ่อมยากนะครับผม อ่า ล่าสุดก็ อ่า เครื่องอะไรนะ รีฟาน ฝาหัวเทียมเบลเลอร์เลยนะครับ แพงด้วยหาซ่อมยากด้วยนะครับ หัวเทียนนึกว่าหัวเทียนรถยนต์อ่ะนะครับ ก็หายากแล้วก็แพง ล่าสุดลูกค้าก็ให้เชื่อมทำเป็นหัวเทียนโซนิกไปนะครับ ทีนี้ service ง่ายเลยหัวหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบไม่เกินร้อย <laughs> นะครับผม service ง่ายซ่อมง่ายครับ อันนี้ก็กำลังจะทำเกลียวแล้วนะ นี่ ปุ๊บ ล็อกก่อนนะครับ อ่าหลุดหลุดหลุด ด้านในนี้เป็น taper นะครับ เปิดไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ ฝาให้ตัวได้เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ครับฝาโยกให้ตัวได้นะครับเพราะว่าล็อกไว้ตัวเดียว นะครับอย่าไปล็อกแน่น ถ้าล็อกแน่นให้ตัวไม่ได้แบบนี้เดี๋ยวมันงัด ดอกหักนะครับ แล้วก็เกลียวก็จะไม่สวยนะครับแต่เนี้ยเกลียวจะสวยเช้งเลยแหละ ครับเดี๋ยวเสร็จแล้วออกมาดูกันนี่ ก็ขันน็อตออกได้เลยครับ ปุ๊บไม่ถึงสิบนาทีนะครับผมเสร็จ แต่ถ้าเชื่อมด้วยนะ เชื่อมประมาณห้าหกนาทีแหละนะครับฝ่าจะหายหายร้อนก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงอ่ะนะครับแล้วก็ไปทำอื่นก่อนนะครับผม ผมจะไม่เอาน้ำราดเลยนะครับเพราะว่าให้มันคลายคืนความร้อนเองนะครับ รูใส่บูทใส่กระเดื่องวาล์วสลักจะได้ไม่หนีบครับผมจะได้ลื่นเหมือนเดิม นะครับ อ่ะตัวเนี้ย นี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วเกลียวสวยเลย เห็นไหมเกลียวสวยเลย ฮ่าดูด้านนี้ ด้านนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็บอสเจียแต่งออกได้นะครับผม อ่าอันนี้ใช้บ่าเดิมไม่หลุดไม่ร่อนนะครับ นี่ของใครที่ว่าตาบเกลียวมาแล้ว หลายตัวบ่อยๆแล้วรูดแล้วก็มี นะครับก็ส่งมาเชื่อมพอกอย่างนี้ได้นะครับผม ล่าสุดก็มีฝาสี่วาล์วมาซ่อมเยอะเหมือนกันนะ เกี่ยวเทียนรูดเนี่ยปัญหาหลักเลย นะครับผมเพราะว่าหัวเทียนนะมันชิดบ่าวาล์วนะครับสำหรับสี่วาล์วที่ใช้กันนะนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวลองหัวเทียนด้วยนะครับผม เอาหัวเทียนลองให้ด้วยนะครับเพราะว่า จะได้นะครับจะได้ไปใส่ได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเกลียวมันตึงมันหนืดอะไรจะได้แก้ที่นี่ไปเลย นะครับผม อ่าเดี๋ยวเอาหัวเทียนลองให้เลย นะครับผมจะได้แจ๋วแหววเลย เชื่อเทียนไหมพี่ นี่ นี่ครับ เอาเทียนลองเลยนะครับ เอามือหมุนเข้าเลย นี่ครับ เอามือหมุนเข้าง่ายๆเลย เห็นไหม เกลียวไม่หนืดนะเกลียวไม่หนืด เกลียวลื่นนะครับนี่ สุดแล้ว สุดแล้ว ฮ่า แจ๋วเลยแถมหัวเทียนให้ด้วยเพราะว่าของเก่านะครับผมหัวเทียน